สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามที่เคารพครับ ในคลิปวิดีโอนี้สำหรับเกม RollerCoin ผมไม่ได้จะมาสอนการเล่นเกมหรือว่าฟังก์ชันต่างๆว่ามันมีหลักการทำงานอย่างไรนะครับ แต่ว่า ผมจะมาย้ำเตือนแล้วก็เตือนสติท่านผู้เล่นเกม RollerCoin ที่ไม่ว่าจะเป็น ผู้เล่นที่เล่นนานแล้วอย่างผมรวมไปถึงคนอื่นนะครับ รวมไปถึง ท่านผู้เล่นเกม RollerCoin มือใหม่ อยากจะขอเน้นย้ำเอาไว้ในเรื่องของ วิธีการหลีกเลี่ยงไม่ให้บัญชี RollerCoin ของเราโดนแบนเนี่ย มันทำอย่างไรนะครับ จากที่ผมได้ลองสังเกตมาจากในกลุ่ม แล้วก็จากที่เคย อ่านมาใน เทคนิคเบื้องต้นในการป้องกันไม่ให้บัญชีของเราโดนแบนจากในเกม RollerCoin โดยตรงนะครับ ท่านผู้เล่นแล้วก็ท่านผู้ฟังที่รับชมรับฟังอยู่เนี่ยนะครับ ไปสำรวจตนเองว่าเป็นอย่างไร แล้วก็เข้าข่ายหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าข่ายเนี่ย ถ้ารู้ตัวว่ายังแก้ไขทัน ยังไม่โดนแบนขอให้ เลิกการกระทำดังกล่าวนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงมาก การกระทำที่หนึ่งเลยเนี่ยคือการใช้บ็อทเล่นเกม RollerCoin ครับสำหรับใครที่เล่นเกม RollerCoin ด้วย เดสก์ท็อปพวก พี ซี แล็ปท็อปพวกเนี้ยครับ เท่าที่ผมเคยเจอมานะ เขาจะมีบางคนเนี่ยเขามีสคริปต์สร้างสคริปต์ขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้เล่นเกม RollerCoin มินิเกมบางเกม ทีเนี้ยผมอยากจะบอกว่า สคริปต์พวกเนี้ย มันไม่ได้เล่นเกมให้ทั้งหมด สิบสอง เกมก็จริง แต่ อย่าเสี่ยงครับ เพราะว่าพวกเนี้ยเท่าที่ผมดูเนี่ย หลายคนเนี่ยโดนแบนกันไปแล้วครับ เพราะว่าใช้สคริปต์หรือว่าใช้บ็อทในการเล่นเกม ผมอยากจะให้แง่คิดง่ายๆ ก็คือว่า หากว่าเราต้องการที่จะเล่นเกม RollerCoin ให้ มันประสบความสำเร็จจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายลงทุนเนี่ย จำไว้ครับผมว่า มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ การที่จะได้แรงขุดมาเยอะๆ หรือว่าต้องการ แต้มฟรีจากในเกมเยอะๆ โดยที่เราเนี่ยไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยเนี่ยนะครับ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ อันนี้ผมบอกเลย มันทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้มันต้อง ทุ่มกายทุ่มใจแล้วก็ใช้ความมานะอดทน ของตัวผู้กระทำทั้งนั้นนะครับ อันนี้กฎข้อที่หนึ่งเนาะ หลีกเลี่ยงการใช้บ็อท การกระทำซึ่งเป็นการใช้บ็อทจะเสี่ยงกับการโดนแบน ข้อที่สองก็คือ การที่เรานั้น เล่นหลาย Account เล่นหลาย Account ในที่นี้คือยังไง สำหรับใครที่ เอ่อคิดว่า จะเล่นเกม RollerCoin เนี่ย หาช่องทางเก็บค่าคอมมิชชั่นจากการสมัคร ผ่าน Referral ผ่านลิงก์ Affiliate เนี่ยแบบที่ ในเกม RollerCoin เนี่ยเขามีให้นะครับ แต่ละคนเนี่ยจะมี Affiliate Link ให้ จริงๆเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าวิธีเนี้ยมันไม่ได้ทำให้โดนแบนนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวผู้เล่นคนนั้นเนี่ย เป็นผู้เล่นที่เราไม่รู้จัก และเป็นผู้เล่นที่สมัครใจที่จะ เล่นเกม RollerCoin โดยสมัครผ่านลิงก์ของเรานะครับ แต่มันจะผิดแล้วมันจะเสี่ยงกับการโดนแบนก็ต่อเมื่อหากเรา เอาลิงก์ บัญชีหลักของเราเนี่ย เอามาใช้เป็นที่สมัคร ของบัญชีสำรองของเราแล้วก็ต่อไปลูกโซ่ลูกโซ่ลูกโซ่อย่างเงี้ยก็คือว่า หนึ่งคนน่ะ มี Account เนี่ยห้าอัน สมัครผ่านลิงก์ของเราเพราะว่า บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย มัน มันไอเนี่ยอะไรอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมีคนเขา กดลิงก์ผ่านของเรางั้นเราก็ เอา โทรศัพท์ไปหลายเครื่องเนี่ยมาสมัคร RollerCoin แล้วก็ สมัครผ่านลิงก์หลักของเราไปเลยเราก็จะได้คอมมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ยคือผมบอกอย่างนี้นะ อันนั้นก็โดนครับผมไอผมไปอ่านมาแล้ว ก็คือ ไม่รอดเหมือนกันครับ ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ติดตามนะครับว่าการเล่นเกม RollerCoin หลักของการขุด cryptocurrency ในเกมเนี้ย มันมาจากการขุดในเครื่องขุดที่มาจากสองอย่าง หนึ่ง คือการเล่นเกม กับสองคือการที่เรา ลงทุนสำหรับใครที่เป็นสายลงทุนนะครับไม่มีนะครับที่ เล่นเกม RollerCoin แล้วมีรายได้เป็นกอบเป็นกำหรือว่ามีรายได้หลักคริปโตในเกมนี้มาจาก ค่าคอมมิชชั่นหรือว่า Affiliate ที่เรากดลิงก์ไม่ใช่นะครับอันนี้ผมต้องบอกเอาไว้ก่อน Affiliate เนี่ย เขามีเอาไว้อย่างนี้ครับหลักการที่แท้จริงเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับผมไม่ได้หมายถึงอย่างอื่นนะ ในเกมเนี้ย ก็คือ เขาเอาไว้สำหรับคนที่ ไม่อยากจะไป search หาใน Google แล้วก็พิมพ์คำว่า RollerCoin อะไรอย่างนี้คือแบบว่า เออเป็น shortcut ในการที่จะเริ่มต้นเล่นเกมด้วยความที่แบบว่าเฮ้ย มันดูน่าสนใจดีแฮะงั้นก็เราสมัครเลยก็แล้วกันเนี่ยเขามีทางลัดให้อยู่ นึกออกไหมครับคือ มันเหมือนเป็นทางลัดให้สำหรับท่านผู้เล่นที่มีความสนใจ แล้ว ทีนี้ ด้วยด้วยเหตุนี้ครับ มันก็เลย มีเขาเรียกว่าเป็นนโยบายนโยบายจากในเกม ทำให้ตัวของผู้ที่วางลิงก์เนี่ย ได้ประโยชน์ด้วย ได้ประโยชน์ยังไง ได้ประโยชน์ก็คือว่าสนับสนุนให้มีการเล่นเกมนี้เยอะๆไงครับ มันก็เลย มีเขาเรียกว่าเอ่อ affiliate จากในเกมต้องใช้คำนี้ทำให้เกมเป็นที่รู้จักมากขึ้น ก็เลยเป็นการตอบแทนกับท่านผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นเดิม แล้วก็นำ ผลงานเกมเนี่ยเอามาเผยแพร่นะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้มาเล่นมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง อันนี้คือวัตถุประสงค์ของเขา ไม่ใช่ว่าทำเป็นแชร์ลูกโซ่ อันนี้ผมต้องอธิบายก่อนเดี๋ยว ในคลิปต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องนี้ว่าไอ้แชร์ลูกโซ่เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ต่อมา เอ่อการกระทำที่สามซึ่งเสี่ยงกับการโดนแบนนะครับ นั่นก็คือ การที่เราเนี่ย ตั้งซื้อขายราคาของใน Marketplace สูงเกินไป อันเนี้ย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันตลกมากเลย ก็คือผมเนี่ย เคยไปเจอ เคยลองไปช้อปปิ้งใน Marketplace ในเกม RollerCoin นะครับ แล้ว ผมเนี่ยลองไปหาเครื่องขุดสวยๆสักตัว แล้วมันมีเรื่องตลกอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยมันมีคนตั้งเอาไว้ที่ ห้าหมื่น อาร์ แอล ที อ่ะท่านผู้ชม เครื่องขุดธรรมดาธรรมดาเลยอะ แรงขุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า พี เอช ต่อวินาทีอ่ะท่านผู้ชม นั่นแหละ เขาตั้งไว้ตั้งไว้ ห้าหมื่น อ่ะ ห้าหมื่น อาร์ แอล ที อ่ะ หรือว่า ห้าหมื่น RollerCoin Token อ่ะนะครับ ถ้าให้ตีเป็นเงินดอลลาร์ ไอ้ไม่ดิ ตีเป็นเงินบาทก็ประมาณสัก หนึ่งล้านห้าแสนอ่ะ หรือว่า หนึ่งล้านหกแสนบาทอ่ะท่านผู้ชมครับ คือใครที่ซื้อนี่ก็เรียบร้อยอ่ะ คือเสียตังค์ฟรีนะครับ แล้ว คำถามก็คือผมรู้ได้ยังไง อันเนี้ย มันเป็นกฎของเขาเลยที่ ออกมาจากเกม RollerCoin โดยตรงเมื่อปีที่แล้วในช่วงที่ Marketplace เนี่ยมันเพิ่งเปิดตัว ในตัวเกมนี้นะครับ เขามีกฎออกมาเลยว่าการที่เราเนี่ยตั้งราคาของบางอย่างสูงเกินเหตุเนี่ย สูงแบบสูงลิ่วเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะไล่ได้ว่าของนั้นใครเป็นคนขายเนี่ยนะครับ บัญชีนั้นจะโดนแบนเลยครับ ก็เท่ากับว่าเล่นไม่ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดเกี่ยวกับวิธีการหลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวของท่านผู้เล่นเนี่ยนะครับ โดนแบนจากเกม RollerCoin นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมรับฟังจนถึงตอนนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเล่นเกม RollerCoin ครับ สวัสดีครับ